แล่นลงเตียงได้กลิ่นเลย แต่พี่อ้อนมันอั่น มันเหลืองจ้ะ มันเหลืองจ้ะ
เหลือง ทาเล็บก็เหลือง
เราทา ทาโดน ทาโดนบางเที่ยมันก็เหลือง
เหลืองเหลืองแบบคล้ายคล้าย
บางเที่ยทาเล็บสี
คล้ายคล้ายเป็นเชื้อราน่ะเนาะ
สี ทาเล็บเข้มจ้า เล็บทาสีเข้มก็เหลืองคือกันจ้า
ก็เลยมาเซา อั่น ทาอยู่ช่วงนี้
จ้า พักพักไปนำ
มันอันนั้นแล้วมันน่ะคล้ายคล้ายเป็นเชื้อราน่ะเป็นขาวขาว
จ้า จ้า พักไปนำจ้ะ ทำความสะอาดเนาะ
เนี่ยแล่นไปหาผู้สาวบ่มาเอิ้นติเขาสิไปจั่งใดกันล่ะฮึ
<laughs> ไปเล่นวัด
อืม
ไปเล่นวัดนะ เอ้อ นั่นน่ะ
ตาม
ป. สามแล้ว เก้าขวบ
เร็วแล้วว่ะ
เก้าขวบแล้ว อืม สมัยใหม่เนาะ เล็บเราไอ้ เราทาโดนน่ะจ้ะ มันก็เหลืองได้คือกัน ค่อยรักษาเอา ก็ดีเดะ เล็บ เล็บพี่อ้อนบ่ค่อยขบเนาะ
ฮะ
เล็บพี่อ้อนบ่ค่อยขบ บ่ขบคือเล็บคนอื่นน่ะ
บ่บ่หก
จ้า คนอื่นขบ อันนี้บ่ขบ
พี่บอกว่าอยู่ไหนล่ะ
ก็เลาอยู่บ้านหลังนอกจ้ะ จ้า เลาก็อยู่
เบิด
เลี้ยงวัวบ่จั่งใดเลี้ยงวัวก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กของเลาล่ะ
เบิดสภาพ
บ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ อยู่คนละคุ้มจ้ะ
เบิดสภาพ
ก็สิอยู่บ้าน เล่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไป อายุหลายเกษียณไปแล้วเนาะ
ศาลายาวก็บ่ใครเห็นไป
จ้า ไปไป
ไปก็บ่ใครเห็นแต่กี้
จ้า
จอดหน้าบ้าน
จ้า
บ่มี
พี่ว่าเล็บตัวนี้มันจะหนาเนาะ
หนาติ
หนา มันเป็นแบบ เขาเอิ้นแบบ เล็บ เล็บหนังหนาโย่ขึ้นแหมพี่อ้อน
ติมันนูนขึ้นติ
แล้ว เออ มันนูนเลย ไอ้เล็บแล้วเป็นขวมลงเนาะ
อืม
เล็บเป็นขวมลง
เป็นทุกอันน่ะเนาะ
จ้าเนาะ
เล็บบ่ยาวบ่ยาวออกจั่งซี้แหลมแหลมนะนี่มันเป็นความลงนะพี่ได้ตัดออกเรื่อยเดะ
อืม จ้าเป็นขวมลงเนาะ มันเป็นเล็บ เล็บเขา เล็บผิดทรงบ่
อืม
เล็บผิดทรง <chuckles> เป็นแบบ ยาวขึ้น ก็แบบงุ้ม
งบลง
จ้า งุบลง เล็บงุบลง อืม
ไว้เล็บบ่ได้ยัง
จ้า
ยาวแหน่ตัดโลดงบลง
<chuckles> จ้า